สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมจะมา รีวิวนะครับสินค้าใหม่แล้วนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นหลอดแม่ค้านะครับหรือว่าหลอด แอล อี ดี แบบชาร์จได้ขนาด สองร้อย วัตต์นะครับซึ่งเป็นขนาดที่สูงมากๆตัวนี้แสบตาเลยนะครับแต่ผมขออนุญาตปิดแป๊บนึง <laughs> ตัวนี้เนี่ยผมเอามาโชว์ทั้งหมดสามแสงด้วยกันนะครับจะมีแสงขาวแสง warm white แล้วก็แสง cool white นะครับซึ่งหลอดหนึ่งหลอดเนี่ยสามารถทำแสงได้ถึงสามแสงเลยนะครับขึ้นอยู่กับเพื่อนๆจะเลือกแสงนะครับโดยการวิธีเลือกแสงก็สามารถเปิดปิดที่สวิตช์ข้างบนหัวของเขานะครับแต่ผมให้ดูใกล้ๆนะครับหลอดของเขาเนี่ยขนาดกำลังดีเลยนะครับไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับแสงเนี่ยสว่างมากๆเลยนะครับตัวเนี้ย อ่าขอปิดก่อนให้ดูให้ชัดๆก่อนนะครับบนหัวของหลอดไฟนี่นะครับจะมี ตะขอนะครับเป็นห่วงเนี่ยครับเอาไว้แขวนสามารถแขวนขายของได้หรือเพื่อนๆจะไปมัดติดกับเชือกนะครับแขวนกับอะไรก็ได้นะครับแล้วตรงนี้เนี่ยมันจะมีอ่าสวิตช์นะครับสวิตช์ตัวนี้เนี่ยกันน้ำนะครับแล้วก็หลอดตัวนี้เนี่ยตากฝนได้เลยนะครับไม่กลัวไม่กลัวน้ำเลยนะครับไม่กลัวฝน ตรงนี้จะเป็นช่องเสียบชาร์จนะครับ ภายในกล่องเขาจะมีหลอดนี้มาหลอดหนึ่งแล้วก็จะมีสายชาร์จมาให้หนึ่งเส้นนะครับตัวนี้เวลาเราเสียบชาร์จนะครับ ตรง ที่ชาร์จตรงนี้ ไฟแดงจะขึ้นนะครับว่าไฟกำลังเข้าอยู่นี่ไฟแดงจะขึ้นมันเป็นเห็นไฟสีแดงใช่ไหม นี่นะครับไฟแดงมันจะขึ้นเวลาเต็มมันจะสีเขียวตัวนี้นะครับเวลาเต็มมันจะสีเขียวแบบนี้นะครับ แล้วเวลาวิธีใช้นะครับง่ายนิดเดียวนะครับมีปุ่มอยู่ปุ่มเดียวครับ <laughs> ยังไงก็ใช้เป็น กดไปเรื่อยๆว่าชอบสีอะไรกดครั้งแรกนะครับจะได้แสงสีขาว ครั้งที่สองจะได้แสงสี warm white นะครับ warm white นี่ออกจะออกเป็นสีทองทองนะครับ สี warm white นี่ก็สวยนะครับแล้วก็มีสี cool white สี cool white เนี่ยเป็นสีที่ผสมผสานระหว่างแสงขาวกับแสง warm white นะครับออกมาจะนวลนวลนวลตาสบายตามากเลยอันนี้นะครับผมชอบสีนี้ที่สุดแล้ว นี่ก็จะมีขาวมี warm มี cool ด้วยการกดไปเรื่อยๆแค่นี้ครับตัวนี้เนี่ยความสว่างเขานะครับสูงถึงสองร้อยวัตต์สว่างมากๆเลยนะครับแล้วก็ อยู่ได้นะครับ ประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเลยนะครับชาร์จเนี่ยก็ชาร์จครั้งละประมาณสัก สามถึงสี่ ชั่วโมงก็เต็มแล้วนะครับเราก็ดูตรงตรงหัวปลั๊กนะครับว่าถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นสีเขียวก็คือเต็มแล้วนะครับจริงๆหลอดเนี้ยมันเหมาะกับทุกคนเลยครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นพ่อค้าแม่ค้าเพราะว่าเราสามารถชาร์จแล้วก็ติดไว้ในบ้านของเราก็ได้ใช่ไหมเวลาไฟดับเนี่ยเราก็เอาไปแขวนใช้งานหรือว่าหรือว่าเราจะพกพาทำเป็นแบบคล้ายๆกับไฟฉายเรา หิ้วไปเข้าห้องน้ำกลางคืนนะครับก็หิ้วไปอันหนึ่งมันตกไม่แตกอยู่แล้วไงตกไม่แตกกระแทกไม่พังกันน้ำอยู่แล้วก็หิ้วไปที่ไหนต่อไหนนะครับแล้วว่าอาจจะหิ้วไปทำงาน ส่วนหลังบ้านอะไรเงี้ยเราก็หิ้วไปแล้วเราก็เอาไปแขวน ใช่ไหมเอาไปแขวนแล้วก็ทำนู่นทำนี่ได้สะดวกมากหรือว่าจะเอาไปเข้าแคมป์เอาไป ตั้งเต็นท์อะไรเงี้ยนะครับก็ใช้งานได้นะครับตัวนี้นี่สะดวกสบายจริงๆแล้วก็มีแสงให้เลือกต้องสามแสงด้วยที่สำคัญราคาไม่แพงราคาไม่แพงเลย แล้วก็เดี๋ยวราคานี้ผมจะลงไว้ตรง description ข้างล่างนะครับเพื่อนๆสามารถกดคลิกเข้าไปดูได้นะครับแล้วก็ช่องทางการซื้อก็ง่ายนะมันมีเก็บเงินปลายทางเพื่อนๆแค่ใส่ชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วเดี๋ยว สินค้ามีพร้อมส่งเราส่งของทุกวันอยู่แล้วนะครับเราแพ็คปุ๊บส่งปั๊บทุกวันสินค้าจะถึงลูกค้าเนี่ยภายใน หนึ่งถึงสอง วันทุกคนเลยนะครับขอบคุณมากนะเพื่อนๆที่รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเป็นหลอดแม่ค้าแบบชาร์จได้ขนาด สองร้อย วัตต์สามารถสั่งกันเข้ามาได้แล้วนะครับที่ร้านไฟฟ้าลี้ท่งเม้งของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ